แอดอาร์สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Devil May Cry Peak of Combat ครับ จะมาแนะนำขั้นตอนการลงโหมดทีมครับ ซึ่งจะเป็นโหมดแบบท้าทายที่เป็น raid หรือว่าสู้กับบอสแหละครับผม ตัวเกมฝันร้ายโอเค ก็จะแนะนำวิธีการผ่านบอสทั้งตัว หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม แต่ว่าจริงๆผมคิดว่าทุกคนน่าจะผ่านบอส หนึ่ง สอง อ่ะได้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเน้นบอสตัวที่ สาม แล้วก็วิธีการผ่านนะ ทุกคนจะได้รู้กันก็จะได้เล่นได้ง่ายขึ้นครับ โอเค ไปรับชมกันครับผม โอเคครับ มาถึงบอสตัวที่สามครับ เพราะว่าตัวที่หนึ่งที่สองผมอาจจะไม่ได้อัดนะ เพราะว่าไม่น่าจะมีใครติดกัน เล่นไปเรื่อยๆก็ผ่านครับ อันนี้บอสตัวสาม วิธีผ่านบอสของตัวนี้ครับ เราจะต้องตีเลือดให้น้องบอสเนี่ยสามส่วนอ่ะลดเร็วที่สุดเนาะโอเค หลังจากตีบอสเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เราทำก็คือจะไปประจำจุดที่ลูกตาครับ เราจะไม่ตีลูกตาจนทำลายลูกตานะครับ เราจะให้ลูกตาเนี่ยเหลือเลือดไว้ครับ เออ ก็คือเราจะตีแค่เกาะเขาเนาะโอเคนะครับ จะมีอ้าวผมเดินภาพไปตีลูกตาจริง คือเราตีเปิดลูกตาแล้วก็ให้ลูกตายิงบอสครับ นี่เห็นไหมครับ ก็คือหลักการง่ายๆครับ แค่นี้เอง มันจะมีตัว lady ที่เป็นผู้แจ้งเตือนนะ ที่เหลือแล้วก็กระหน่ำได้เลยครับผม แล้วก็ทำแบบเนี้ย ลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้ยากเลยเห็นไหมน้องบอสน่าจะใกล้ตายแล้วครับโอเค ก็จะวนไปลูปเดิมเหมือนเดิมครับผม ก็คือตีสามชิ้นส่วนของน้องบอสให้ดองก่อน โอเค หลังจากน้องบอสดองเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปครับ แต่ว่าถ้าบอสใกล้ตายบอสจะมีลูกตาเขียวตรงกลางด้วยนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึง โอเค แล้วก็ไปตีเปิดตาเหมือนเดิมครับ ตีเปิดตาคือการตีเกาะให้เจ๊งให้หมดครับ หลังจากตีเกาะเจ๊งหมดปุ๊บแล้วก็พอครับไม่ต้องไปไหนต่อ ถ้าเรามีตัวละครที่เป็นดันเต้หรือว่าตัวละครเวอร์จิลมัดผมคิดว่าน่าจะง่ายขึ้นครับ หลังจากเปิดตาเสร็จปุ๊บเราไม่ต้องทำอะไรครับ โอ้ดันเต้เขาแบบซอย โอเคครับ แล้วก็ ล่อ ล่อให้ตาเนี่ยยิงมา โอ้อันนี้ไม่ทัน โอเค ไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ ไม่ทันก็เริ่มใหม่ครับ ไม่มีปัญหา เวลาเหลือ เหลือเฟือ โอเค นี่ก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ บอสก็ค่อนข้างง่ายครับ ถ้าเล่นเป็นเนี่ย หรือมีคนเป็นในทีมหน่อยก็ ไม่น่ายากละครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับผม โอเค เจอกันคลิปต่อไปครับ
Subscribe.